ส่งขึ้น
Cut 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 cut.
ปากกา Quantum ลื่นชัวร์ตัวจริง แต่จะลื่นขนาดไหน เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดู
Action Cut cut
เจ็บ Cut
ทุ่มเทนะ เอานะ เพื่อเงินรางวัล 50,000 บาท ปากกา Quantum ลื่นโชว์ Talent เลนเลนเลนมีไอเดียลื่น มันฮ่ากว่านี้ อย่าเก็บไว้ รีบถ่ายคลิปส่งมาโชว์ Talent ที่ Facebook Quantum Geloplus ฮากระจาย อาจได้เงินสด 50,000 บาท พร้อมโอกาสโชว์จริงทางทีวี หมดเขตโชว์ลื่น 26 มิถุนายนนี้นะ